แบบฝึกทักษะที่ 18 ชื่อว่าอะไร ชื่ออะไรคะ
ประโยคดีมีหลักการ
เรายังอยู่ที่ประโยคดีมีหลักการอยู่ เพราะว่าเกี่ยวกับประโยคสองส่วนกับประโยคสามส่วน ในตอนที่ 1 คำชี้แจงของตอนที่ 1 คืออะไร
เติมคำหรือรูปคำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์
แสดงว่าประโยคนั้นสมบูรณ์ไหมคะ ไม่สมบูรณ์ทำไมถึงไม่สมบูรณ์ เพราะอะไรถึงเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์
เพราะขาดกริยาขาดกรรมขาดส่วนขยาย
ขาดกริยา ขาดกรรม แล้วก็ขาดส่วนขยายนะคะช่วยกันตอบด้วยนะ ต่อไปแล้วประโยคไม่สมบูรณ์เนี่ยเราจะทำยังไงให้มันสมบูรณ์
เติมกริยาเติมกรรมเติมส่วนขยาย
ใช่ โดยกริยากรรมหรือส่วนขยายที่นำมาเติมนั้นจะต้องดูรูปประโยคเดิมด้วยนะคะ ว่าทำให้ใจความเปลี่ยนไปหรือไม่ หรือว่ามีความถูกต้องเหมาะสมตามหลักภาษาไทยหรือไม่ ตอนนี้เราอยู่ที่ตอนที่ 1นักเรียนสำรวจเนื้อหาก่อนนะคะ มีอยู่ทั้งหมดกี่ข้อ
10
10 ข้อ แต่ละข้อมีช่องว่างให้จำนวนที่ไม่เท่ากัน บางข้อก็มีให้เติมแค่ 1 ส่วน บางข้อก็มีถึง 2 ส่วนด้วยกัน ทีนี้ประโยค 2 ส่วนคืออะไรนะ คือประโยคที่มี 2 ส่วนมีอะไรบ้าง
ประธานกริยา
เก่งมาก มีประธานกับมีกริยา กริยานั้นต้องเป็นกริยาที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์
สมบูรณ์
สมบูรณ์แล้วนะคะ ต่อไปประโยค 3 ส่วนคืออะไร
ประธานกริยากรรม
มีประธานกริยากรรมเก่งมากข้อที่ 7อ่านดังๆ
กำนันประชุมกับ
กับใคร
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ชาวบ้าน
ชาวบ้าน อะไรได้อีก
กับทุกคน
ทุกคนคือใคร
ทุกคนในบ้าน
ทุกคนในหมู่บ้าน ประชาชนในหมู่บ้าน สมาชิกในหมู่บ้านลงมือเขียนค่ะ
ประชุมกับกำนันชาวบ้าน
กับอะไรนะคะ
ชาวบ้าน
นายอำเภอ ใช่ Toy Story มาเลยนะคะ
ตำรวจได้ไหมอ่ะกำนันประชุม
ได้ตำรวจเพื่อนเสนอคำว่าตำรวจ
กำนันประชุมกับผู้ใหญ่บ้าน
ได้เพื่อนตอบมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
กำนันประชุมกับประชาชน
ก็ได้
ชาวบ้าน
ใช่ชาวบ้านจะได้กว่า ต่อไปข้อถัดไปประโยคคือ
เจ้าตาเลี้ยงสุดสาครด้วย
พระเจ้าตาคือพระฤาษีเลี้ยงดูสุดสาครด้ ย
ความรัก
ความรัก
ความห่วงใย
ความห่วงใย
ความสามัคคี
ความสามัคคีเหรอคะ เข้าไหม ไม่เข้าเนาะ เพราะว่าไม่ได้ร่วมมือกับใครเลี้ยง
ความมีเมตตา
ใช่ ด้วยความเมตตา
ด้วยความใจดี
ด้วยความใจดี
ใจดีที่รักการเลี้ยง
อ๋อ ได้อยู่ มีใครต้องการให้ช่วยเขียนคำไหนไหมคะ ใครเขียนคำไหนไม่ได้มีไหม
นกแก้วตาเลี้ยงสาครด้วยความระมัดระวัง
ความห่วงใย ระมัดระวังดูมันจะไม่เข้าเนาะ ความห่วงใยเขียนได้ไหมคะ ตอนนี้ใครเขียนเมตตาไม่ได้มีไหม ห่วงใย
ห่วงใย
ห่วงใย ต่อไปข้อที่ 9 ข้อที่ 9
ฉันปีนบันไดเชือกอย่าง จุดจุดจุด
ฉันปีนบันไดเชือกอย่าง
ชำนาญ
ชำนาญ มั่นคง ปลอดภัย คล่องแคล่ว ใครเขียนคำไหนไม่ได้บ้าง คล่องแคล่ว อย่างปลอดภัยน่าจะใช้คำว่าระมัดระวังดีกว่านะคะ
อย่างปลอดภัย
อย่างปลอดภัย หรืออย่างระมัดระวัง ทีนี้ใครเสร็จแล้วนักเรียนสำรวจคำที่ใช้นะคะ ว่าตัวเองสะกดถูกสะกดผิดหรือเติมครบหรือยัง เดี๋ยวจะมีการสุ่มให้อ่านประโยค
อ่านประโยค
กลุ่มด้านหลัง กลุ่มด้านหลังมีอาสาไหมคะ เลือกหนึ่งคน มีหรือยัง ใครยกมือ ยกมืออะ ได้ว่างลุกขึ้นมาหันหน้ามาเลย
กำนันประชุมกับชาวบ้าน
กำนันประชุมกับชาวบ้าน นั่งลง ประโยคของเพื่อนประธานคือ
กำนัน
กำนัน กริยาคือ
ประชุม
ประชุม กับ
ชาวบ้าน
กับชาวบ้าน กับชาวบ้านทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยค
กรรม
กรรมเหรอคะ
ขยาย
เก่งมาก ขยายกริยา ดังนั้นข้อที่เพื่อนเพิ่งนำเสนอไปเป็นข้อที่เท่าไหร่นะตอนนี้ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 เอาไปใส่
ข้อ 7
ข้อ 7 ข้อที่ 7 เอาไปใส่ประโยคสองส่วนหรือสามส่วน
สอง สอง ส่วน
เราเขียนหมายเลขนี้ลงไปก่อนได้เลย เราเขียนหมายเลขนี้ลงไปก่อน นี้พร้อมไหมคะ กลุ่มนี้พร้อมไหม ใครเอ่ย ใครจะยืน ผม ยืนเลย
ร้านป้านิพาปิดทุกวันจันทร์
ร้านป้านิพาปิดทุกวันจันทร์ ประธานคือ
ป้านิพา
เอาแล้วร้านอ่ะ
ร้าน
ร้านป้านิพา กริยาคือ
ปิด
ปิด ประโยคนี้มีกรรมไหมคะ มีไหม
มี
มี มีเหรอคะ ไม่มี ทุกวันจันทร์เป็นอะไรอ่ะ
ขยาย
ขยายอะไร
กริยา
เก่งมาก ขยายกริยา ดังนั้นข้อนี้เป็นสองส่วนหรือสามส่วน สองส่วน นอกนั้นข้อที่เหลือที่ยังไม่ได้นำเสนอ นักเรียนต้องนำไปใส่ในช่องสองส่วนกับสามส่วนด้วยตนเองนะคะ ด้วยตนเอง ตนเองแบบใด ตนเองแบบกลุ่ม ช่วยกันก็ได้